Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาป่วนทุกคนในบ้านกันนะคะ ก็คือแบบว่าอยู่บ้านแล้วเราเบื่อมากแล้วเราก็เหงาเกินไปเราก็เลยจะมาแกล้งทุกคนในบ้านกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอย่างแรกแล้วก็คนแรกที่เราจะไปป่วนก็คือใครนะคะเออไปไปดูกันเถอะอ่ะเมื่อกี้นะคะมามาก็คือไล่กายขึ้นมาทำการบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปป่วนกายกันก่อนคนแรกเลยค่ะไป ทำอะไรคะ การบ้าน อ๋อเหรอ มาวันนี้ไม่ต้องทำงานแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวต้องเป่า
ไม่ทำงานแล้วหนึ่ง
เป่าหูก่อน
กายไม่ทำงานหรอมะ
อ่ะ
ยายเฉียบเตียง อะไรอะไรอะไร ไม่ต้องทำงานแล้วนะวันเนี้ย ไปวิ่งกับเต้อย่างเงี้ยแหละ อย่าเหยียบหัวเตียง นะฮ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 ะโอเคไม่ทำงานแล้วหนึ่งสุดยอดมาก
ไง
ไหนเรามาป่วนลบงานกายทิ้งดีกว่านะ หยอกหยอกไม่ทำแรงขนาดนั้นนะคะกลัวกลัวกายกายเกลียดตลอดชาติไม่เอาเดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนต่อไปกันดีกว่าค่ะเพราะกายรู้สึกว่าตอนทำงานไม่น่าแกล้งเท่าไหร่มันต้องแบบตอนเออมันต้องมันจะมีช่วงน่าแกล้งของมันแต่ตอนนี้มันยังไม่น่าแกล้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคนต่อไปดีกว่าค่ะไปแกล้งต่อไปเราจะไปแกล้งมามากันนะคะแต่ว่า
ภาษาไทยเสร็จ
<laughs> ก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกัน โอ้ยมีเด็กดราม่าเหรอ โอ้ยดราม่า เราแกล้งอะไรดีอะ
แก
แกล้งแกล้งแกล้งเบบี้เกนดีกว่าแกล้งเบบี้เกนแล้วก็ถือว่าแกล้งหมาม่าไปด้วยเพราะว่าหมาม่าต้องมาจัดการกับเบบี้เกนต่อ
อย่านะ งี่เง่าอยู่นะเนี่ยฮะ ฮะฮะอะจุกปะจุกปะจุกกะจี จุกปะจุกปะจี
ทำไมทำไมอ่ะมันมันมันไม่ร้องไห้ต่อ
เปิดจะเปิดอ้าวอ้าวปิดแล้วก็จะปิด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 
ปิด โอเคนี่ถือว่า
เออเนี่ยมาทำอะไรเนาะ
อ่ะอันนี้ถือว่าแกล้งไหม
แกล้งก็ได้
ดูดิ โอ้โหจากอารมณ์อารมณ์ไม่ดีอยู่ยิ่งหนักใหญ่เลย
คนนี้แล้วคน ทำไมรู้สึกว่ามันมัน อ่ะอ่ะงงอ่ะงงงง
ทำไมทำไม นี่ ทำอะไรกันดูดิจากน้องอารมณ์ไม่ดีอยู่ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอ่ะหนัก
ก็นี่ไงแกล้งหมามาเรื่องไงหมามาเลยต้องดูแลน้องต่ออีกค่ะ
แทนที่จะได้อยู่นิ่งๆนะ
เป็นไงเจาะลูกโป่งลูกโป่งไม่รั่ว
เออ เออ
โอ้โอ้ไปไปไป
อันนี้แกล้งแกล้งไม่ไหว
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ เราพอคิดรู้สึกว่าพอแค่นี้ดีกว่าก่อนที่มันจะไปกันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมาม่าค่อยมาอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวค่อยแวะกลับมา
ยังมีมาม่าอีกเหรอ
ก็ยังไม่ได้แกล้งมาม่าเลยอันนี้แกล้งเบบี้เกนไปก่อนเบบี้เกนไม่กล้าแกล้งเยอะ
จ้าจ้า ตามสบาย
ต่อไปเดี๋ยวเราไปป่วนป๊าป๊ากันดีกว่าค่ะตอนนี้ป๊าป๊าหลับอยู่นะคะเราก็จะเอาไปบึ้มป๊าป๊ากันค่ะไปบึ้มกัน ถ้าสมมติมันไม่ได้เราจะใช้คัตเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเกด เอ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
อยากอยาก
โอ้
วันนี้หนูมาป่วนทุกคนเลยหนูจะมาป่วนป๊าป๊าด้วย
โอ้ โอ้ โว้ตัวหนัก
มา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 ออกไปเดี๋ยวเกดมาแทนเออ้
โอ้ โอ
เดิ
ตัวหนักอ่ะเออ
นเดินเดิ
หัวก็เหม็นเออ
น เฮ้ยเพิ่งทำ
เออ โอ้เดี๋ยว
เดินหลับนานเลย
เกดเนี่ยโอ้ย นอน
โอ้ยตื่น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 ตื่
อืม
น ตื่น
ไอ้เจ็บ โอ้เจ็บ
ตื่น ตื่นหยุดแล้ว
จะนอน
ป๊าป๊าไม่ได้มาแล้ว ป๊าป๊าวันนี้รู้สึกแกล้งป๊าป๊าสนุกสุดเลยป๊าป๊าเดี๋ยวมาม่าเมื่อกี้แกล้งเบบี้เกนไปแล้วแล้วเกนมันอาละวาดหนักแต่ว่ายังไม่ถือว่าแกล้งมาม่าค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะร่วมมือด้วยไหมคะ
ทำอะไรคะ
ก็ยังไม่รู้ค่ะแต่ว่าไปไปไปจักรจี้มาม่า
<laughs>
เย็นนี้ไม่ได้กินข้าว ไปไป
โอ้ยอะไรเนี่ยง่วงนอน
ไม่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปแกล้งหมาก่อนดีกว่าวันนี้เราจะมาป่วนทุกคนในบ้าน
อ่ะ
ไป
โอ้ย
เดิน
อืม
เดี๋ยวเราจะไปแกล้งมาม่ากันอีกรอบหนึ่งค่ะก็คือเราก็จะบอกมาม่าว่ามาม่ามาม่าเราเราหนูหนูชอบผู้ชายคนนึงมากเลยอะมาม่าหนูก็จะเปิดรูปให้ดูนี่อ่ะจริงๆเราเอาจองกุ๊กมานะคะเขาหล่อมากเลยทุกคนเสร็จแล้วพอถึงให้มาม่าไว้ใจปุ๊บเราก็เปิดรูปหนอนใส่ <laughs>
มาจิ้มฟัน
ไป เลยเลยค่ะทุกคนไป
เอ๊ะเฮ้ย เอ้ย
เห็น
นอนเนาะ
โดนจักรเอง
ทำไมหรอ ไอไอ ไอ ไอไอ
มามี มามี เปล่าหนูจะบอกว่ามาม่าหนูชอบผู้ชายคนหนึ่งมากเลยอะมาม่า
ฮะ
ดู เขาหล่อมากเลยมาม่าดูเขาหล่อมาก เขาหล่อมากมาม่า ดูหล่อมาก หล่อแบบ หล่อมากมาม่าดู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 ว้าวว้าวว้าว เบบี้ดูหนอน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 อุ้ย
ไม่
หนอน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  หนอนหนอน
เจนกีเจนตกใจเลย
น่ารักไหมหนอน
อืม
หนอนหนอนโอ้โหด้วยอ้าว
แกนออกมา
ไปร้องไห้หมด
ไม่ไม่ไม่เจนต้องอยู่กับหมอ เป็นตัวประกัน
แกล้งทั้งหมามาทั้งเกนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โอ้โอ้มา
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ก็คือ
โอ้
ดราม่าแล้วหนึ่งก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บายบายก่อนบายบาย ยิ้มหวาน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 ด้วยยิ้มหวานบ๊ายบาย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
บ๊ายบา ย
คนกำลังนอนสบายสบายไอ้เกสแกล้งใช่ไหมไปมาตามมามาเนี่ย มา
ไลออนอ่ะ
มานี่เร็วทุกคน โอ้โห โดโด โด ทำไมรู้ตัวทำไมถึงรู้ตัวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวแค่นี้มีชำระวันอื่น
ดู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 อ่ะ
โอ้